สวัสดีค่ะ เราจะมาออกกำลังกายกันนะคะ ตอนเช้าๆ ป้าวันจะมาออกกำลังกายทุกวัน ตอนเช้า เดี๋ยวเราไปดูกัน เต้นฮูลาฮูป ออกทุกเช้าทุกเช้าค่ะ เช้า อากาศเย็นดีสดชื่นดีมากเลย ฝนตก เมื่อวานฝนตก สิมาออกซุมื้อซุมื้อจั่งซี้ล่ะ เพื่อสุขภาพร่างกายของเรา เราต้องดูแลตัวเอง อย่าให้มันมีโรคมีภัยเข้ามาในร่างกายของเรา เราจะได้แข็งแรงตอนเช้าๆ ถ้าทำได้ทุกวันทุกวันเราก็จะดี ไม่ต้องได้ไปหาหมอ นอกจากเรื่องบาดเจ็บนิดหน่อยอะไรนิดหน่อยเงี้ยเราไป ถ้าเราอยู่ในร่างกายเรา เราก็ต้องออกกำลังกายไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเลย หลบก่อนลูก หลบก่อน เสือใหญ่ เสือใหญ่หลบก่อนลูก หลบก่อน หลบกล้องก่อน หลบกล้องก่อนลูก หลบกล้องก่อน ลงไป หลบกล้องก่อน หลบกล้องก่อน แป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งมา มันบังแม่ออกกำลังกาย หลบแม่แป๊บหนึ่งลูก ดูแมวสิ คนมาออกกำลังกาย แมวก็อยากมาออกกำลังกายด้วย มีลูกเยอะอย่างนี้แหละ ต้องทำใจหน่อย เรามาออกกำลังกายในชุดผ้าถุง ชุดผ้าไหมนะคะ ผ้าไหม เราไม่ต้องใส่กางเกงก็ได้ ชุดผ้าไหมเหมือนบ้านเราอะ ขวา โยกหน้าโยกหลัง ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นสูงๆ ให้เลือดตามแขน เราวิ่งลงมาข้างล่าง โอ้ย เข็มขัดเรานี่ก็ ไม่แน่นอยู่อ่ะ เดี๋ยวผูกเข็มขัดก่อน เข็มขัดนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะ เชือกผูกผ้าม่าน เอามาทำเป็นเข็มขัด เพราะไม่มีเข็มขัด ก็เลยเอาเชือกผ้าม่านมาผูก ทำไปเรื่อยเปื่อยแหละป้าวันนะ อันไหนอยู่ใกล้มือเอาหมด ที่มันใช้ประโยชน์ได้เราก็เอามาใช้ งัดต้นคอให้เลือดเรา วิ่งขึ้นสมอง สมองเราจะได้ไม่อุดตัน ตอนเย็น ตอนเช้า วันละครั้งสองครั้ง เช้าเย็น ทำได้ทุกวันยิ่งดี ถ้าไม่ขี้เกียจนะ ถ้าเราขี้เกียจนี่มันจะไม่ได้ มันจะ โน่นนี่นั่น ยังไงเราต้องทำให้ได้ ตอนแรกๆเหมือนกันแหละ ทำไม่ได้หรอกมันเหนื่อย แล้วก็หลุดตลอด พอทำทุกเย็นทุกเย็นอาทิตย์หนึ่ง ได้แล้วเริ่มแข็งแรงขึ้นหมุนได้ พอเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ ชำนาญเก่งขึ้นไป เหมือนเรานั่งสมาธิตอนแรกสวดมนต์แหละ ตอนแรกๆนั่งนะปวดแข้งปวดขา สับประโงกโคกซากอยู่อย่างนั้นแหละ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆถึง15 วันอย่างนี้ หัวข้างหัวเข่าเราก็ ไม่ปวด นั่งได้นาน สัก10 นาที20 นาทีอย่างนี้สบายเลย ครึ่งชั่วโมงอย่างนี้ ถ้าวันไหนร่างกายเราไม่อ่อนเพลียเราไม่นั่น เราก็นั่งไปได้เรื่อยๆมันทำให้เรามีสมาธิ ไม่เหนื่อย แล้วก็จะนอนหลับดีด้วยนะคะ ถ้าเรานั่งสมาธิสวดมนต์ ป้าวันทำทุกวันทุกคืนนะเลิกงานเสร็จก็ จะไปนั่งสมาธิ สวดมนต์ ขอพรทุกสิ่งทุกอย่างให้เราอยู่เย็นเป็นสุข ทำแบบนี้ทุกวันทุกคืนทำมาเป็นปีจะเข้า2 ปีแล้วป้าวัน สมาธินะ โล่งเลยทีเนี้ย เลือดวิ่งจูดลงล่างลงบนเลย เดี๋ยวเราไปฝั่งขวาอีก ซ้ายขวาซ้ายขวานั่นแหละมันถึงจะได้ ไม่ลำเอียงกัน ถ้าเราจะหมุนแต่ซ้ายอย่างเดียวก็บ่ได้ ต้องหมุนขวานำ ซ้ายขวา ให้หมุนมา ทำอย่างนี้ได้ทุกวันทุกวันดีมากเลยนะคะ พุงไส้เราก็จะไม่ค่อยออก น้ำหนักเราก็จะลด เร็วด้วยนะ ถ้าใครเล่นฮูลาฮูปได้นะ แต่ก่อน ป้าวันไม่เชื่อ ทำไมเขาเล่นกันอะไรกัน ทำไมต้องมาหมุนเล่นเหมือนเด็กอะไรประมาณนี้นะ เรามาทำเองดูตัวเรา มันดีนี่ มิน่าเขาถึงหมุนฮูลาฮูปกัน ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนี่นา หน้าท้องเราก็จะลดลง เวลาเราเดินเราเหินมันก็จะสบาย จะไม่อึดอัด เพราะช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้ทำงาน ลูกค้าไม่ค่อยมีเงียบ เล่นทุกวันทุกวันมันก็สบาย เหงื่อเราก็จะออก ร่างกายก็จะได้แข็งแรง หายใจพะเงิบพะงาบ สวัสดีค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ป้าวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย